ยโดดพริก พริกเฮียพริก
เดี๋ยว ไม่คุยกับคนในเกม ฮัลโหล อะไรก็คุยในเกมแม่ไม่รู้เหรอเดี๋ยวนี้สมัยนี้เกมเขาคุยกันได้แล้วเออ
ตอนนี้บอลออกแล้ว
เออ เออก็ทำงาน แล้วจะไปรู้เหรอคนเด็กเล่นเกมเยอะแยะเออเดี๋ยว ตัดหญ้า เดี๋ยวเล่นเกมก่อน ฮะเทนไปตัดหญ้ากับเขาแล้ว ทิวก็ไปไอ อะไรกระท่อมอะไรไม้ไผ่กระท่อมอะไรเนี่ย เออไปทำกระท่อมอะไรเนี่ย
ที่หน้าต่าง
ใช่ในลำปางมาศ ใช่ทุกคนละแต่ว่าทิวกับเทนนี่จ้าง อาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
อุ๊ยอุ๊ย
น่าจะประมาณนี้ อืม ก็มีเงินมีอะไรกินนั่นแหละโอเคละ ท็อป
เฮ้ยนี่คือตาเรียน
อืม ท็อป อืม
ออกมาดู
9:10